คนวันนี้นะคะเดินไม่ทำกับข้าวเพราะว่าวันนี้มีนัดไปกินบุฟเฟ่กับเพื่อนนะแล้วก็ตั้งใจไว้ว่าวันนี้นะคะจะปนเปื้อนเพราะว่าขี้เกียจทำน้ำจิ้มไปนะคะแต่ว่าก็จะพยายามเลือกกินที่แบบให้เน้นโปรตีนแล้วก็ไขมันดีให้มากที่สุดนะคะแล้วก็อาจจะมีปนเปื้อนนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็จะพยายามหลีกเลี่ยงแต่ว่าก็นั่นแหละค่ะทุกคนแล้วก็ต้องหาความสุขบ้างเนาะเพราะว่าชีวิตเรามันสั้นนะคะเราไม่รู้ว่าเออมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ก็นั่นแหละค่ะเดี๋ยววันนี้พาไปกินบุฟเฟ่กันอากะเจอกันค่ะ
แต่ก่อนออกจากบ้านนะคะเหลือต้องตรวจ เอ ที เค ก่อนทุกครั้งนะคะเพราะว่าดูว่ารอบนี้นะคะ เรารอดหรือไม่รอดนะคะ
ร้อนเลย
เพราะว่าเหลือเนี่ยรอดมาทุกซีซั่นเลย แต่ว่าเราก็จะไม่ประมาทนะคะ ก็ยุคนี้นะคะ ถ้าเราเป็นอะไรขึ้นมาก็คงจะลำบากไม่น้อยเนาะและสรุปรอดจ้าอ่าไป
นี้นะคะเหลินก็อยู่ที่เดอะมอลล์แล้วจ้ะตอนอาจจะเจอเพื่อนที่ร้านอากะนะคะ วันนี้ก็คนคนค่อนข้างโอเคนะไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยเท่าไหร่แต่จะบอกว่าวันนี้อากาศร้อนมากนะคะขับรถมอเตอร์ไซค์มาแล้วคือแบบหัวเปียกเนี่ยโอเคค่ะเดี๋ยวเจอในร้านนะ ถึงแล้วนะคะ นี่คืออากะที่เราจะมากินวันนี้นะคะ นี่นะคะ เราจะปนเปื้อนนะคะ วันนี้ วันนี้เรามากินข้าวกับพี่พี่ปักนะคะ ตามมาจากกลุ่มจ้ะนี่ อันนี้ก็จะมีปนเปื้อนแน่นอนนะคะ แต่ว่าก็นานๆทีนะคะ เราจะตัดหมูนะคะเป็นชิ้นเพราะว่าจะได้สุกทั่วถึงค่ะ เฮ้ยไปมาไปมา ผักบุ้งต้องเข้าแล้วนะทุกคนตอนนี้ ไฟแดงมากๆทุกคน
ทุกคนคะ ใครที่ไม่กินของไหม้นะคะ ก็แบบผ่านไปเด้อ
ครับ
คือฉันชอบกินแบบนี้มากๆเลย คือรู้แหละว่ามันอันตรายเพราะว่ามันเสี่ยงเป็นมะเร็งใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าก็ อืม อร่อย
แรงมากคุณพี่
<laughs> นานๆทีค่ะทุกคนค่ะ
ดูไฟดิ ไม่ไหวอ่ะ
ทุกคนคะ น้ำจิ้มที่ร้านอากาที่เหลินกินอยู่เนี่ย มันมีน้ำตาลนะคะ หากใครที่ไม่อยากปนเปื้อนน้ำตาลแบบเหลินนะ ก็สามารถทำน้ำจิ้มไปกินเองได้เด้อ แล้วก็หมูที่เหลินกินในในอากาศเนี่ยค่ะ ก็คือมีน้ำจิ้มหมดเลยค่ะ เพราะว่ามันอร่อยนะคะ <laughs> ก็แบบอยากกินอะ ส่วนใครที่เคร่งนะคะ ก็สามารถสั่งเอ่อพวกหมูหรือว่าเนื้อที่ไม่มีซอสปรุงมาด้วยก็ได้ค่ะ และทุกครั้งนะคะ เวลาที่เหลินหลุดหรือว่าปนเปื้อนเนี่ยค่ะ เหลินจะกินแค่หนึ่งมื้อต่อวัน ซึ่งมื้อนี้นะคะ เหลินเริ่มกินตอนบ่ายสองใช่ไหม มื้อต่อไปที่เหลินจะกินก็คือตอนบ่ายสองของวันพรุ่งนี้ค่ะ เพื่อที่ให้ร่างกายเราค่ะ ดึงไขมันหรือว่าดึงน้ำตาลที่เราปนเปื้อนเข้าไปเนี่ย ออกไปเผาผลาญให้หมดก่อนนะคะ แล้วเราก็สามารถกลับมาทำคีโตได้เหมือนเดิมจ้ะทุกคน สุดท้ายแล้วนะคะเหลินอยากจะให้ทุกคนนะคะ หาแนวทางแล้วก็วิธีที่เราสามารถลดน้ำหนักได้อย่างมีความสุขนะคะ จะได้ไม่เครียดเกินไปเนาะ ก็ขอบคุณที่ปักนะคะ ที่ตามมาจากกลุ่มคีโตนะคะ ได้มาจอยมื้อนี้กันเลยนะคะ happy มากๆค่ะ บ๊ายบาย